สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านเราอยู่กับ Honda Brv นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของการปลดล็อกหน้าจอนะครับ แบบที่ประกันไม่ขาดนะครับ โดยเราทางร้านเราจะใช้เป็นปลั๊ก Y socket นะครับ เสียบสำเร็จเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลก็สามารถสั่ง EMS แล้วนำไปปลดล็อกได้ด้วยตัวเองนะครับ เราจะมารีวิวขั้นตอนในการปลดล็อกกันนะครับ อันดับแรกให้เราเปิดลิ้นชักนะครับ จากนั้นบีบ ลิ้นชักแล้วทำการดึงออกมา จากนั้น บริเวณ BRV ตรงนี้ครับจะมีลิ้นชักใส่ของนะครับ ให้เราทำการเอามือล้วงเข้าไปด้านในแล้วดึงออกมานะครับ โดยเราจะใช้เป็นผ้านะครับคลุมก่อน เพราะว่ามันจะคมนะครับ จากนั้นเรานำผ้ามาวางตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้ก็คมเหมือนกัน บริเวณหลังจอเราจะมีปลั๊กแค่ลักษณะนี้แค่ตัวเดียวนะครับ ให้เรามือล้วงเข้าไปด้านใต้แล้ว ใช้มือสัมผัสที่บริเวณหลังจอนะครับ ให้ใช้มือบีบ ตรงนี้แล้วดึงออกนะครับ เมื่อดึงออกมาแล้วจะเห็นปลั๊กลักษณะนี้นะครับ คือจะมีลักษณะเดียวนะครับ ให้นำหัวปลั๊กนี้มาเสียบที่หัวปลั๊กของทางร้านเรานะครับ จากนั้นให้นำหัวปลั๊ก ของทางด้านนี้นะครับ เสียบคืนสู่ที่เดิมนะครับ เสียบเสร็จแล้ว เราจะมีบริเวณสายกาวหนึ่งเส้นของทางร้านเรานะครับ ให้ทำการอ้อมมา แล้วเราจะมาไว้กาวตรงไหนก็ได้นะครับ ทางร้านเราจะไว้ตรงนี้นะครับ โดยตรงนี้เราจะใช้เป็นประแจเบอร์10นะครับ ในการขันหรือเราจะนำมาไว้ บริเวณตรงนี้ก็ได้นะครับ โดยใช้ไขควงนะครับ จากนั้นเรานำสายกาวนี้ไปร้อยลงหัวน็อตนะครับ แล้วก็ใส่คืนที่เดิม เสร็จแล้วเราก็ทำการประกอบ คืนที่เดิมเหมือนที่เราเคยถอดมาตอนแรกนะครับ ดันคืนบีบดันคืนที่เดิมเสร็จแล้วครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเทส การใช้ HDMI นะครับ ว่าปลดแล้ว หน้าจอของ BRV จะ ทำงานยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวขั้นตอนการใช้ HDMI กันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการปลดล็อกด้วยระบบปลั๊ก Y socket แบบไม่ตัดต่อสายไปแล้วนะครับ โดย HDMI ทางร้านเราก็จะเป็นของ dongle นะครับ อุปกรณ์ ก็จะมีตัว สาย HDMI นะครับ ตัวสายไมโครนะครับ แล้วก็ตัว HDMI dongle นะครับ แต่เนื่องด้วยหน้าจอของ BRV เราเนี่ย ช่อง HDMI นะครับ อยู่ด้านข้างจะทำให้ไม่สวยนะครับ เรา เปลี่ยนจากสายตัวนี้ก็จะทางร้านเราจะใช้เป็น ข้องอ 90 องศานะครับ โดยเราก็ทำการประกอบนะครับ แล้วก็เสียบ ไฟเข้านะครับ โอเค เมื่อเราทำการประกอบเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ตัว HDMI นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ HDMI แล้วนะครับ HDMI เราก็จะมีทั้งหมด 2 ฟังก์ชัน ก็คือฟังก์ชันที่สำหรับ iOS นะครับ iPhone แล้วก็จะมีตัวปุ่มกดสีขาวนี้ ถ้าเรากดไป1ทีเนี่ย จะ switching mode นะครับ เป็นฟังก์ชันของ Miracast นะครับ ก็จะเป็นสำหรับ Android ต่างๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของ iPhone นะครับ เรากดกลับมา ขั้นตอนในการเชื่อมนะครับอันดับแรกเราไปที่ตั้งค่านะครับ เปิด Wi-Fi เจออุปกรณ์ปุ๊บ ให้เราใส่ password นะครับ โดยอุปกรณ์ชื่ออุปกรณ์ขึ้นทางนี้นะครับ เขียนว่า device นะครับ ส่วน password จะอยู่ด้านล่างซ้าย จากนั้นให้เราทำการ connect มันเชื่อมต่อ นะครับ หลังจากที่เชื่อมต่อแล้วให้เราสไลด์หน้าจอด้านล่างขึ้น เลือกคำว่า AirPlay เลือก Dongle เปิดการสะท้อนจอนะครับ ถ้าเราจะปิดการสะท้อนจอเราก็กดปิด นะครับ ถ้าเราจะเปิดก็เลื่อนเปิดนะครับ ถ้าเราต้องการใช้ Google Map นะครับ ก็สามารถนำทางด้วย Google Map ได้เลยนะครับ หรือเราต้องการดูวิดีโอในขณะขับรถนะครับ เราก็สามารถดูได้เลยนะครับ นะครับ โดยที่ฟังก์ชันในรถเรายังทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้เราดึงเบรกมือนะครับ ถ้าเราปลดเบรกมือลง รถเราก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้าเราใส่มาที่เกียร์ R ระบบกล้องก็ทำงานเหมือนเดิม ถ้าใส่มา D หรือ N ก็สามารถดูได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้าเราต้องการดูวิดีโอไปแล้วขับรถไปนะครับ แล้วฟังเพลงไปนะครับ ให้ไปที่ Google Map ก็ยังนำทางเหมือนเดิม แล้วเราก็ยังฟังเพลงได้ปกตินะครับ หรือต้องการดูทีวีดิจิตอลก็โหลดแอปทีวีดิจิตอลมาดูออนไลน์ได้นะครับ หรือถ้าไม่อยากเปลืองอินเทอร์เน็ตก็ติดกล่องทีวีดิจิตอลกับทางร้านได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจต้องการที่จะปลดล็อกหน้าจอ HDMI หรือออปชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ Honda BRV นะครับ ก็ติดต่อได้ทาง ID Line เพจ Facebook เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตามด้านล่างเลยนะครับ หรือลูกค้าที่ต้องการที่จะสั่ง Y Socket HDMI ไปสำหรับปลดล็อกหน้าจอด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถสั่งได้เลยครับ เดี๋ยวทางร้านจะจัดส่ง EMS และคู่มือและวิดีโอการติดตั้งไปให้นะครับ ขอบคุณครับ